เอาละครับคุณผู้ฟัง สนามบินเตโชที่ร้างอยู่แล้ว มาวันนี้ไฮซีซันยิ่งไปกันใหญ่ สนามบินหมื่นล้านจ่อร้างรับปีใหม่ วิกฤตแอร์ฟรี จ่ายค่าไฟเลี้ยงคนไปไหว้พระแก้บน เจ้าหนี้กุมขมับดอกเบี้ยโหด แต่รายรับปริ่มน้ำ ชะตากรรมสนามบินเตโชเดือนธันวาคมตอนนี้ยิ่งกว่าแขวนบนเส้นด้ายครับ
ช่วงปลายปีนี้เขมรหวังนักหนาเลยนะคะ ว่าจะเป็นช่วงนาทีทอง
ใช่เลยครับ แต่บอกเลยว่าหนัก ข้อมูลล่าสุดจากวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2568 ช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีอย่างเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม ที่เขมรหวังว่าจะเป็นช่วงนาทีทองหรือไฮซีซันกอบกู้สถานการณ์ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันกลับไม่เป็นไปตามคาด โครงการมูลค่า 1,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 52,500 ล้านบาท ตอนนี้กำลังเจอวิกฤตเกินเยียวยาแล้วครับ เพราะตัวเลขคนใช้บริการจริง ๆ มันน้อย น้อยมาก มาดูสถิติกัน เดือนพฤศจิกายน ปี 2568 มีผู้โดยสารรวมแค่ 460,000 คน เฉลี่ยแล้ววันละ 15,300 คน ส่วนเดือนธันวาคมที่คาดการณ์ว่าจะจบเดือนนี้ ขยับขึ้นมาเป็น 520,000 คน หรือเฉลี่ยวันละ 17,000 คนครับ
อือหือ มีคนถึง 500,000 คน แต่ทำไมถึงยังวิกฤตคะ
นี่มันคือกับดักตัวเลขครับ ถ้ามองผิวเผินมันดูเติบโตขึ้น 10-13% กราฟเป็นสีเขียวดูดี แต่ถ้าเทียบกับขนาดที่เขาสร้างเตรียมไว้มันคนละเรื่องเลยครับ สนามบินนี้เขาสร้างมารองรับคนได้ถึง 1,250,000 คนต่อเดือน แต่มีคนมาใช้จริงแค่ 500,000 คนนิดๆ หายไปกว่าครึ่งครับ พื้นที่กว่าร้อยละ 60 ของสนามบินคือลมล้วนๆ ที่ต้องเปิดแอร์เลี้ยงไว้ นี่คือหายนะของต้นทุนคงที่หรือ Fixed Cost ครับ แบบนี้ค่าไฟบานแน่ๆ
แล้วจุดคุ้มทุนจริง ๆ มันควรอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตามหลักการบริหารสนามบินไซส์ยักษ์ระดับ 4F แบบนี้ จุดคุ้มทุนที่จะพอจ่ายดอกเบี้ยและค่าพนักงานได้ ต้องมีคนใช้วันละ 30,000 ถึง 35,000 คนครับ แต่ความเป็นจริงทำได้แค่ 17,000 คน ห่างกันครึ่งต่อครึ่ง ยิ่งเปิดนานยิ่งขาดทุนสะสมครับ แถม CAIC ผู้สร้างยังออกหุ้นกู้ดอกเบี้ยสูงถึงร้อยละ 5.5 รายได้ที่มีตอนนี้แทบไม่พอจ่ายดอกเบี้ยครับ สถานะตอนนี้คือปริ่มน้ำแล้ว เสี่ยงต้องกู้เพิ่มมาโปะหนี้เก่าในปีหน้าไปอีก
ช่วงพีคสุดของปียังหนักขนาดนี้ แล้วถ้าเข้าสู่โลซีซั่นที่คนเที่ยวน้อยๆ เนี่ย จะแย่ขนาดไหนคะเนี่ย
นี่แหละครับ คือจุดที่ต้องจับตาเลย ปกติแล้ววงจรการท่องเที่ยวของภูมิภาคเรา ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน ตัวเลขนักท่องเที่ยวจะตกลงฮวบฮาบอยู่แล้ว ถ้าฐานของช่วงพีคในเดือนธันวาคมทำได้แค่ 17,000 คนต่อวัน พอเข้าสู่ช่วงกลางปี 2569 ตัวเลขอาจจะดิ่งลงไปเหลือหลักพันปลายๆ หรือหมื่นต้นๆ ได้เลยครับ สภาพสนามบินที่ใหญ่ระดับโลก แต่มีคนเดินอยู่หยิบมือเดียว ร้านค้าต่างๆ ที่เช่าพื้นที่ไว้ก็จะอยู่ไม่ได้ ร้านค้าก็คงทยอยปิดตัวกันหมด เพราะไม่มีคนเดิน ทั้งเงียบ ทั้งวังเวงเลยทีเดียวครับ
แบบนี้เงินทุนสำรองของเขมรเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนกันคะ
มันจะละลายหายไปจนหมดเกลี้ยงแน่นอนครับ สนามบินระดับ 4F เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ค่าแอร์ครับ มันมีค่าบำรุงรักษาระบบไฟ รันเวย์ ระบบความปลอดภัยที่ต้องสแตนด์บายตลอดเวลา ไม่ว่าจะมีเครื่องบินลงกี่ลำ ค่าใช้จ่ายพวกนี้เป็นต้นทุนจมที่ต้องจ่ายทุกเดือน การที่พื้นที่ร้อยละ 60 ไม่ได้สร้างรายได้ แปลว่าเงินทุนสำรองที่เตรียมไว้สำหรับบริหารจัดการ จะถูกดึงมาจ่ายค่าไฟ และค่าดูแลรักษาพวกนี้แทน ถ้าคำนวณจากอัตราการเผาผลาญเงินหรือ burn rate ในปัจจุบัน ผมว่าเงินสำรองอาจจะเริ่มวิกฤตภายในไตรมาสที่ 2 หรือ 3 ของปี 2569 หรือประมาณกลางปีหน้านี่แหละครับ ถ้าไม่มีเงินก้อนใหม่เข้ามาเติม
อื้อหือ ไหนจะดอกเบี้ยหนี้ที่กู้มาอีกนะคะ
ใช่เลยครับ ดอกเบี้ยหุ้นกู้โหดถึง 5.5% แต่รายได้สนามบินแทบไม่พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วดอกเบี้ยร้อยละ 5.5 สำหรับเงินกู้หลักหมื่นล้านบาท มันมหาศาลเลยครับ เป็นภาระที่ต้องจ่ายทุกงวด เจ้าหนี้ส่วนใหญ่เป็นธนาคารในเขมร และนักลงทุนที่เชื่อมั่นในโปรเจกต์ แต่พอเห็นตัวเลขรายได้ที่ย่ำแย่ขนาดนี้ ความเชื่อมั่นมันสั่นคลอนครับ เจ้าหนี้เขาดูที่กระแสเงินสด ถ้ากระแสเงินสดไม่พอจ่ายดอกเบี้ย สัญญาณการผิดนัดชำระหนี้หรือ default มันจะเริ่มแรงขึ้น เจ้าหนี้อาจจะเริ่มกดดันให้มีการปรับโครงสร้างหนี้ หรือขยายเวลาชำระหนี้ภายในครึ่งปีแรกของปี 2569 ครับ ไม่งั้นได้เห็นรายการกระดาษเปล่าไร้มูลค่ากันเกลื่อนแน่
หนักเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะวนเข้าลูปที่ต้องกู้เงินใหม่มาโปะหนี้เก่าเพื่อยื้อชีวิตไปวันๆ อีกหรือเปล่า
เรียกว่าเขมรกำลังเดินตกกับดักหนี้สินไปแล้วครับ มันเป็นวงจรอุบาทว์ทางการเงินเลย การกู้เงินใหม่มาจ่ายหนี้เก่าหรือรีไฟแนนซ์ โดยที่ธุรกิจหลักยังไม่ทำกำไร เครดิตความน่าเชื่อถือก็จะลดลง ดอกเบี้ยรอบใหม่อาจจะแพงกว่าร้อยละ 5.5 ด้วยซ้ำ ถ้ายังหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยที่ตัวเลขผู้โดยสารยังน้อยนิดแบบนี้ ยังไงก็ไปไม่รอดครับ และคนที่ต้องรับกรรมอาจจะไม่ใช่แค่บริษัทเอกชน แต่ลามไปถึงเศรษฐกิจระดับประเทศของเขาด้วย แล้วเขมรเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็ลดลงฮวบฮาบ ไม่ได้มีใครอยากมาเที่ยวแล้วครับ อย่างนครวัดเนี่ยสวยจริง ยิ่งใหญ่จริงครับ แต่พฤติกรรมนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไปแล้ว เขาต้องการอะไรใหม่ๆ ความสะดวกสบาย และความปลอดภัย ซึ่งช่วงหลังๆ ข่าวเรื่องความปลอดภัยในเขมรก็มีผลกระทบหนัก เรื่องสแกมเมอร์ทั่วโลกเขาก็รับรู้กัน และถ้าสินค้าทางการท่องเที่ยวขายไม่ได้ สร้างสนามบินหรู มันก็คือพิพิธภัณฑ์ร้างราคา 50,000 ล้านนี่เอง นักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้ตัวเลือกเยอะครับ ถ้าไม่เจ๋งจริง เขาก็ไปที่อื่น
แล้วพี่จีนล่ะคะ เขาจะช่วยไหม เพราะเขาเองก็ลงทุนลงแรงกับสนามบินนี้เหมือนกัน
คือเดิมทีจีนก็มองสนามบินนี้เป็นยุทธศาสตร์แน่นอนครับ ในแง่ของการขยายอิทธิพลผ่านโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง แต่ตอนนี้เศรษฐกิจจีนเองก็สะดุดอยู่เหมือนกัน ภาคอสังหาเขาพัง ภาคการเงินก็ตึงตัว การจะควักเงินก้อนใหม่มาถมในหลุมดำที่ยังมองไม่เห็นกำไรแบบนี้ ผมว่าจีนต้องคิดหนักมากครับ เขาอาจจะเลือกเลี้ยงไข้ไว้ไม่ให้ล้ม แต่จะไม่ทุ่มไม่อั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เผลอๆอาจจะมองเป็นภาระที่ต้องจำใจแบกไว้ เพื่อรักษาหน้าตาทางยุทธศาสตร์เท่านั้นเองครับ
อ๋อ เจ็บกันทุกฝ่ายแบบนี้จะไปเอาที่ไหนมาโปะคะ เงินภาษีประชาชนเขมร หรือการขายสินทรัพย์ชาติ
ในเมื่อจุดคุ้มทุนที่ต้องการคือ 35,000 คนต่อวัน แต่ความเป็นจริงทำได้แค่ครึ่งเดียว ช่องว่างมันมหาศาลนี้มันคือตัวเงินที่หายไปทุกวันครับ ทางออกมีแค่ 2 ทางหลักๆ คือรัฐบาลต้องควักเนื้อเอาภาษีประชาชนมาอุด ซึ่งประชาชนเขมรเองก็ลำบากอยู่แล้ว หรือ 2 คือการขายสมบัติกิน นั่นคือการเปิดทางให้ต่างชาติ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นจีน เข้ามาถือครองสินทรัพย์เพื่อแลกกับการล้างหนี้ ซึ่งไม่ว่าจะออกหน้าไหน คนที่เสียประโยชน์ที่สุดก็คือประชาชนนั่นแหละครับ
แหม ภาษีก็ต้องเสีย สมบัติชาติก็อาจจะหายอีกนะคะ
ใช่เลยครับ นี่คือความล้มเหลวในการประเมินความเสี่ยงที่รุนแรงที่สุดเคสหนึ่งในอาเซียนเลยทีเดียว ซึ่งจริง ๆ แล้วการวางแผนโครงสร้างพื้นฐานที่ดี หรือ overscale เผื่ออนาคตเป็นเรื่องปกติ แต่การเผื่อไว้ถึงเกือบ 3 เท่าของ demand จริง ในขณะที่เศรษฐกิจโลกยังปั่นป่วนแบบนี้ มันไม่คุ้มทุนชัดๆ ครับ เงิน 50,000 กว่าล้านบาทนั้น ถ้าเอาไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านอื่นๆ อาจจะเกิดประโยชน์กว่านี้มหาศาล
แล้วกลุ่มทุนเจ้าของโครงการล่ะคะ จะรอดไหมถ้าตัวเลขผู้โดยสารยังไม่สามารถก้าวกระโดดเป็น 2 เท่าได้ในเร็วๆ นี้
กลุ่ม OCIC ของคุณพุงเคฟเซียเนี่ยถือเป็นกลุ่มทุนยักษ์ใหญ่ที่สุดในเขมรเลยครับ สายป่านเขายาวก็จริง แต่ปี 2569 จะเป็นปีชี้ชะตา หรือปีเผาจริงเลยครับ ถ้าตัวเลขผู้โดยสารยังไม่เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ซึ่งดูจากสภาพแล้วยากมาก ภาระขาดทุนเดือนละหลายล้านเหรียญจะกัดกินสภาพคล่องของกลุ่มธุรกิจในเครือทั้งหมดครับ จากที่เคยเป็นอัศวินขี่ม้าขาว สร้างความเจริญ อาจจะกลายเป็นเหยื่อของโศกนาฏกรรมทางการเงินที่ตัวเองสร้างขึ้นมากับมือก็ได้ครับ
วิกฤตมันจะรุนแรงถึงขั้นไหนคะ แค่ปรับโครงสร้างหนี้หรือจะหนักถึงขั้นล้มละลาย
ถ้าสถานการณ์ยังย่ำแย่แบบนี้ต่อไป มันจะไม่ใช่แค่ปรับโครงสร้างหนี้ธรรมดาแน่นอนครับ แต่จะลามไปถึงความเสี่ยงระดับล้มละลาย หรือขาดสภาพคล่องจนบริหารต่อไม่ได้เลย ภายในครึ่งปีแรกของปี 2569 ความเป็นไปได้คืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนมือผู้บริหาร หรือรัฐต้องเข้ามาอุ้มแบบเต็มตัว ซึ่งก็กลับไปสู่ปัญหางบประมาณประเทศอีก ซึ่งการเปลี่ยนมือผู้บริหารนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ ใครจะกล้ามารับช่วงต่อ ในเมื่อมันพังพินาศขนาดนี้
คือถ้าจีนเทจริง ๆ นี่ล้มครืนเลยนะคะ รัฐบาลเขมรจะกล้าแบกหนี้ไว้ได้แค่ไหน
บอกเลยว่ามืดมนครับ ถ้าจีนถอย คนที่ต้องแบกรับรายต่อไปก็หนีไม่พ้นรัฐบาลเขมรครับ แต่รัฐบาลเขมรเองก็มีภาระหนี้สาธารณะที่ต้องดูแล การจะมาแบกหนี้โครงการเอกชนแม้จะร่วมทุนด้วย มูลค่ามหาศาลขนาดนี้ มันเสี่ยงที่จะพากันพังทั้งระบบ จะไปหาทุนตะวันตกมาซื้อต่อก็คงยากครับ เพราะโครงสร้างมันผูกกับจีนไปเยอะแล้ว สุดท้ายก็จะไร้ทางออกครับ แล้วตัวเลขการเติบโตที่โตแค่ 10-13% มันน้อยเกินไปครับสำหรับโครงการระดับนี้ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่า สิ่งที่ฮุนมาเน็ตโม้ไว้มันไม่มีอยู่จริง
โม้ไว้ซะเยอะเลยนะคะ ว่าคนจะแห่กันมาเป็นล้านๆ
ใช่ครับ แล้วการเติบโตเนี่ยมันควรจะเป็นหลัก 100% ด้วย การโตแค่นี้มันยิ่งกว่าเต่าคลานอีกครับ ทั้งที่เคยมี demand หรือความต้องการของโครงการ ว่าคนจะแห่กันมาเป็นล้านๆคนนั้น แต่ความเป็นจริงคือ ตลาดมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น และกัมพูชายังไม่ได้เป็นฮับการบินที่ใครๆก็ต้องมาแวะ ของจริงกับความฝันมันคนละเรื่องกันเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ
ก็ต้องจับตากันต่อไปว่าปี 2569 จะเป็นปีที่กัมพูชาพลิกฟื้น หรือจะจมลงไปกับวิกฤตที่สร้างขึ้นเอง แต่ดูท่าแล้วผมว่านับวันมีแต่จะยิ่งแย่ครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ